อาการที่เกิดไมเกรนก็มันเริ่มปวดหัวครับทีแรกก็จะปวดน้อยๆครับตอนหลังๆก็จะเริ่มที พอทีมากขึ้นแล้วก็หาตัวยาบางตัวก็กินหายครับเราก็ต้องศึกษาดูครับว่าตัวไหนหายไม่หายแล้วก็จะมีตัวยาบางตัวก็มีเป็นอันตรายแล้วก็จะมีเหมือนผลข้างเคียงครับแรกๆเราก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่งเราจะกินทีหนึ่งครับต่อไปก็จะเป็นเริ่มสัก2-3 วันนะครับพอเรากินทีเยอะมันก็จะมีอาการข้างเคียงมั่งเหมือนท้องเริ่มผูกเริ่มอะไรเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าบางทีเราปวดช่วงปวดหัวครับเราก็จิตใจเราจะไม่ยุ่งอยู่กับงานเนี่ยครับบางทีก็ต้องลางานพักงานหรือว่าให้เพื่อนมาช่วยทำก่อน
ค่ะ
เปิดใจลองดูครับเพราะว่าเราเริ่มกินยามันติดติดกันแล้วครับผม
ค่ะ
เราก็อยากจะแบบว่าไหนๆเรากินอยู่แล้วนะครับเราก็ลองดูว่ามันดีกับตัวเราไหมครับแล้วเราก็ทานไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งสัก7
ค่ะ
วันอาการไมเกรนของเราก็จะเริ่มห่างไปเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดเพชรบุรีค่ะและวันนี้นะคะชิวนั่งอยู่กับลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะบอกว่ามีอาการเกี่ยวกับไมเกรนค่ะซึ่งลูกค้านะคะบอกว่าเวลาขับรถเนี่ยแล้วไมเกรนขึ้นนะคะเกิดความอันตรายเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะว่าเรื่องราวไมเกรนของลูกค้านะคะมีอะไรบ้างแล้วตอนนี้นะคะอาการเป็นยังไงแล้วบ้างนะคะเมื่อทานตัวบาลานซ์ยูคอนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพี่คะเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวชื่ออายุแล้วก็อาชีพหน่อยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมนายวิรวัฒน์ สุขไมตรีครับเป็นช่างยนต์สถานประกอบการแห่งหนึ่งครับอาการที่เกิดไมเกรนก็มันเริ่มปวดหัวครับทีแรกก็จะปวดน้อยๆครับตอนหลังๆก็จะเริ่มทีพอทีมากขึ้นมันก็
ถามหน่อยว่าเป็นมากี่ปีแล้วคะไมเกรน
ไมเกรนประมาณ2-3 ปีแล้วครับคือว่าเริ่มเป็นน้อยๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หาตัวยาเริ่มต้นแล้วก็คือหาตัวยาบางตัวก็เรากินหายครับเราก็ต้องศึกษาดูครับว่าตัวไหนหายไม่หายแล้วก็จะมีตัวยาบางตัวก็มีเป็นอันตรายแต่ว่ามันก็ทำให้เราช่วยหายปวดจริงครับบางตัวเขาก็ไม่ผลิตหรือไม่นำเข้าครับ
คือตอนนั้นเราทานอยู่แต่ว่าก็เลิกผลิตไปแล้วตอนนั้นคุณพี่ทำยังไง
ใช่ครับผมไม่นำเข้า เราก็หาตัวยาใหม่ๆไปเรื่อยครับ
อือฮึ
เจอบางตัวที่เราทานแล้วหายก็เราก็ทานมาเรื่อยๆสักพักมันก็เริ่มไม่หายเหมือนอาการดื้อใช่ครับผม
อ๋อมันดื้อยาค่ะ
แล้วก็จะมีเหมือนผลข้างเคียงครับแรกๆเราก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่งเราจะกินทีหนึ่งครับ
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นเริ่มสัก2-3 วันนะครับ
ค่ะ
พอเรากินทีเยอะมันก็จะมีอาการข้างเคียงมั่งเหมือนท้องเริ่มผูกเริ่มอะไรเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับอะไรประมาณ
คือเรารู้เลยใช่ไหมคะว่ามันท้องผูกเนี่ยมาจากตัวยาไมเกรนที่เราทาน
คือเราตั้งแต่ก่อนนั้นเราไม่มีอาการเนี่ยครับ
อืมค่ะ
พอเรากินยาติดๆกันเนี่ยครับมันเริ่มเห็นชัด
เคยลองไปปรึกษาคุณหมอไหมคะ
เคยลองไปปรึกษาครับเขาก็เหมือนต้องให้ ควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมทำงานเกี่ยวกับพวกคราบน้ำมันพวกไอระเหยของน้ำมันเนี่ยครับ
อ่าใช่เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับรถ
พอเราสูดดมไปครับมันจะมีกลิ่นน้ำมันอะไรเงี้ยคุณหมอเขาก็แนะนำบอกว่าถ้านั่นก็ต้องหาเลี่ยงได้ก็คือเลี่ยงแต่ว่าผมถือว่ามันต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อ่าฮะแล้วมันมีปัญหากับการทำงานยังไงบ้างเพราะว่าเราต้องทำงานเกี่ยวกับน้ำมันแล้วก็รถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานปัญหาเกี่ยวกับการทำงานก็คือเหมือนเราบางทีเราปวดหัวนะครับที่เราจะคิดวิเคราะห์งานหรือว่า
ค่ะ
จดจำสิ่งที่เราถอดมาหรือมาหรือว่า
อ่า
การประกอบหรืออะไรเงี้ย
เอ้ยมันสำคัญมากนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเราปวดช่วงปวดหัวครับเราก็จิตใจเราจะไม่ยุ่งอยู่กับงานเนี่ยครับบางทีก็ต้องลางานพักงานหรือว่าให้เพื่อนมาช่วยทำก่อน
ค่ะ ระหว่างวันเลยใช่ไหมคะ
ระหว่างวันครับ
นะ
คือว่าต้องรอไปพักให้เหมือนว่าให้มันสาขึ้นนะครับกรณีลาบ่อยๆครับผมมันก็จะมีประวัติกับการ
ค่ะ
เหมือนขึ้นเงินเดือนหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับผม
อืม ค่ะ
การโบนัสการอะไรเงี้ยครับมันก็
นะคะ การพิจารณาการขึ้นเงินเดือนนะคะ
ใช่ครับผมครับผมตำแหน่งงานอะไรประมาณนี้ครับมันก็มีส่วนพัวพันในการทำงานของเรา
ค่ะ ค่ะก็ นะ นะคะตอนนั้นสภาพจิตใจเป็นไงบ้าง
มันก็ใจถามว่าบางทีมันก็นอนไม่หลับนะครับพี่บางวันนอนไม่หลับเราตื่นมาเราทำงานไม่เต็มที่ไงครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีเฟ้งๆอะ <laughs> เพราะว่าเหมือนเราต้องการทำงานให้เต็มที่แต่ว่าพอเรามันปวดหัวมาครับมันก็คือว่าทุกอย่างต้องหยุด
เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบหนักๆไหมคะ
ก็คือมีไปเที่ยวกันนะครับแต่ว่าเหมือนตอนไปเราลืมเอายาตอนนั้นที่ยังไม่ได้นั่นก็คือว่าลืมเอายาที่เรามีไป
อืม ค่ะ
แล้วเราไปหาซื้อตามที่ ตัวยาตัวนี้ไม่ได้กินยาตัวไหนก็บางทีมันไม่หายครับมันหายไม่สนิทอะไรเงี้ยเวลาขับรถทางไกลๆเราไปเที่ยวแล้วไงครับ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมีครอบครัวอะไรเงี้ยบางทีมันปวดเนี่ยครับแฟนก็ขับรถไม่ค่อยชำนาญอะไรเงี้ยเราก็ต้องฝืดขับ
ค่ะ ค่ะ แทนที่เราจะได้ enjoy กับช่วงเวลานั้นแทนเราก็ต้องมาพะวงเรื่องการปวดหัว
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะคะแล้วก็อาจจะอันตรายเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ได้อีก
ใช่ครับเพราะเวลามันนั่นปุ๊บมันก็จะดึงตาสมมติข้างนี้ก็คือว่ามันจะบีบ
อืม
ไปข้างนะครับจอดพักบ่อยๆระยะการเที่ยวมันก็จะมันเหมือนไม่สนุกอะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็ต้องจอดพักเราให้ร่างกายเราเริ่มค่อยชั่วแล้วก็เพื่อไปต่ออีกหน่อยนึงมันก็มันไม่เต็มร้อยครับ
อืม ค่ะแล้วเป็นไงมาไงคะถึงมาเจอตัว Balance UCore
คือว่ามีเพื่อนนะครับคือว่าผู้ชายครับก็สายแฮงค์นะครับพอนั่นปุ๊บก็มีอาการเมาค้างอะไรเงี้ยเขาก็รับประทานตัวนี้ครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันแก้ตัวชุดนี้ได้ด้วยอะไรพวกนี้เป็น
ค่ะ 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 เดี๋ยวนะเขาทานตัว Balance UCore แก้แฮงก์
เหมือนไม่ได้แข้งอะเขาเหมือนปวดหัวนึบๆนะครับเหมือนว่าอาการเหมือนผมเริ่มเริ่มอะครับแต่ผมไม่รู้ว่าอาการเริ่มต้นอะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือไมเกรน
อืมค่ะ
ก็คือว่าปวดน้อยๆแต่ว่ามันยังไม่ได้ลงตาเยอะ
ค่ะ
ก็คือว่าเขาก็นึกว่าแก้แฮงก์เลยผมก็อ๋อลองไปศึกษาดูเหมือนที่เราศึกษาตัวยาที่บางยี่ห้อมันไม่ตรงกับเราไงครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษาดูมันก็ช่วยได้หลายอย่างเป็นการบำรุงอะไรเงี้ยก็เหมือนที่คุณหมอบอกว่าเหมือนว่าต้องให้ออกกำลังกายนะทานอาหารที่ดีหรืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เปิดใจลองดูครับอย่างว่าเพราะว่าเราเริ่มกินยามันติดติดกันแล้วครับผม
ค่ะ
เราก็อยากจะแบบว่าไหนๆเรากินอยู่แล้วนะครับเราก็ลองดูว่ามันดีกับตัวเราไหมครับ
ค่ะ อืม
คือว่ากินแล้วดีหรือว่ามีผลอะไรไหมประมาณนี้ครับ
ก็คือปกติเราก็ทานยาอยู่แล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยอ่ะลองทานอาหารเสริม
ครับผม ใช่ครับผมเป็นอาหารเสริมที่แรกก็
ก็คือตอนนั้น
ขนาดยาเรายังทานได้เลยครับเพราะว่านั่นคือยาบางตัวเขาอันตรายที่ผมไปเจอก็คือว่ามันเป็นยาอันตรายเขาไม่สั่งนำเข้าประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เลยว่าแค่อาหารเสริมแล้วก็ลองดูเพื่อว่าเหมือนปรับภูมิคุ้มกันอะไรเราประมาณนี้ก็คือว่าอาหารเสริมนะครับก็เข้าใจกันอยู่คืออาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ นะคะพอเปิดใจตอนแรกสั่งมาลองกี่กระปุกค่ะ
หนึ่งกระปุกนะครับ
อ่า
ก็คือว่าเพื่อนเขาก็แนะนำมาประมาณนี้ครับวันแรกก็เหมือนยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่พอวันที่สองก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเหมือนมันได้เวลาเนี่ย
ค่ะ อ่า
มันเราจะดูโทรทัศน์ดึกอะไรประมาณด้วยครับนอนดึกแต่พอได้เวลาปุ๊บมันจะเริ่มง่วงนอนและมีอาการง่วงนอนอยากจะนอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอนอนปุ๊บพอตื่นเช้ามาเหมือนกับร่างกายมันก็ไม่ค่อยเพลียนะแล้วเราก็ทานไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งสัก7 วันอาการไมเกรนของเราก็จะเริ่มห่างไปเรื่อยๆ
จากตอนแรกที่เดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวจะต้องปวดทีๆแล้วอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็
ใช่ครับผมเพราะว่า เริ่มประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเริ่มอาทิตย์หนึ่งห่างๆยาบางทีถ้าเกิดผมถ้าเกิดไม่แบบว่ามันบีบจนน้ำตาร่วงหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไม่กินเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเรากินไปเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามห่างๆเลี่ยงๆตอนหลังก็เลี่ยงไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆถ้าเกิดไม่นั่นปุ๊บ มันไม่ได้ปวดมากครับมันก็แค่เหมือนปวดหัวพารากินพาราหายแต่ว่า
ค่ะ
เราก็พยายามไม่อยากจะกินยาเพราะว่าเรารู้ว่าเรากินมาเยอะ
ค่ะ และพอตอนนี้ค่ะอาการเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ทานไปกี่กระปุกแล้วคะ
ตอนนี้เข้ากระปุกที่2นะครับ
ค่ะอาการเป็นยังไงบ้าง
มันก็ถามว่าอาการปวดไมเกรนมันก็ไม่ได้ปวดลงตานั้นแล้วแต่ว่าเวลาเราทำงานหนักช่วงมีประกอบเครื่องนั้นเราจะสูดดมพวกนี้ปุ๊บมันก็จะมีปวดหัวเวียนหัวแต่พักสักครู่ก็คือหาย
ค่ะ อ่ายังมีอยู่บ้าง
มันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าเราเกิดจากร่างกายเรา
ค่ะแล้วได้ลองตอนนี้ได้ลองขับรถทางไกลดูหรือยังคะว่ามีอาการ
ขับรถทางไกลก็การใช้ตาหรืออะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้นครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้สมาธิในการเพ่งหรือการขับรถทางไกลนะครับมันก็จะไม่ได้ปวดตาแบบว่านั้นแล้ว
อืม ค่ะก็คือเริ่มเข้ากระปุกที่2แต่ว่าอาการก็คืออาการปวดก็คือดีขึ้นนะคะก็คือคิดว่าถ้าทานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็คืออาการยังไงก็จะดีขึ้นแน่นอนไม่ต้องแบบพึ่งยาอย่างที่คุณพี่เคยทานจะทานต่อไปอีกไหมคะ
ดีขึ้นครับ ใช่ครับ ก็มันเหมือนทานไปเพื่อบำรุงนะครับ
ค่ะ
ก็เหมือนเรายังเราถ้าเมื่อก่อนที่ก็ขับรถไกลๆก็จะซื้อเครื่องดื่มบำรุง
บำรุงร่างกายงั้นชิวอยากจะให้คุณพี่แนะนำหน่อยค่ะเผื่อมีใครที่เขาอยากจะหาทางออกมีอาการปวดไมเกรนหนักๆมากๆแบบนี้เลยนะคะเผื่อเขาผ่านมาดูคลิปนี้นะคะอยากจะให้คุณพี่ช่วยแนะนำหน่อยเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาค่ะ
ก่อนแรกนะครับเราต้องเริ่มเปิดใจก่อนครับว่าตัวยานี้คือว่าถึงจะเป็นอาหารเสริมจริงแต่มันก็ทำให้เราเหมือนปรับสภาพร่างกายครับให้เราเหมือนว่าค่อยๆมาอาจจะไม่ปุ๊บปั๊บเหมือนยาที่เรากินปุ๊บกินแล้วสักพักเดี๋ยวเราหายเลย
ค่ะ
แต่มันก็จะช่วย อย่างอื่นอย่างตอนที่ผมท้องผูกก็ตอนนี้ก็จะไม่ค่อยผูกแล้วครับไม่ผูกแล้ว
ค่ะ
ก็คือว่ามันจะไม่มันท้องผูกอ่ะมันจะไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
ประมาณนี้ครับแล้วก็พอลานั่นๆยาวๆไปปุ๊บผมก็ คิดว่ามันก็ดีฟาเรากินยาพวกนี้เพราะว่ามันมีสารตกค้างหรืออะไรเนี้ยน่าผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่ามันก็มันน่าจะมีครับเพราะว่าตัวยาบางตัวที่ผมเคยกินเขาก็ไม่นำเข้ามาผมก็ยังงง
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่ายาก็มันก็มี ดีกับเสียครับคือว่า พอลาดีก็คือทำให้เราหายไว
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ก็คือว่าเป็นอาหารเสริมจะเหมือนจะช่วยปรับให้เราร่างกายเรามันดีขึ้น
ใช่นะคะเพราะว่าเป็นสมุนไพรด้วยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าบาลานซ์ยูคอนะคะช่วยปรับสมดุลในร่างกายนะคะแล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะมีฮาลาลมีอย.นะคะลูกค้าที่สั่งซื้อไปนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะเต็ม10คะแนนคุณพี่ให้กี่คะแนนดีคะ
ใช่ครับผม ให้100 คะแนนเลยครับ
อ๋อให้100คะแนนเลยนะ <laughs> ดีมากเลยนะคะก็วันนี้นะคะชิวขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้บาลานซ์ยูคอนะคะได้ดูแลสุขภาพร่างกายคุณพี่นะคะก็เลยนำบาลานซ์ยูคอนะคะมามอบให้คุณพี่นะคะเพื่อดูแลสุขภาพนะคะกันไปต่อเนื่องเลยนะคะถามนิดนึงค่ะว่าแพงไหมคะบาลานซ์ยูคอ
ความรู้สึกผมนะครับ
ค่ะ
ในการเหมือนดื่มพวกยา บำรุงร่างกายอยู่แล้วมันก็ไม่แพงนะครับถ้าเกิดคิดตามจริงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็สามารถจับต้องได้มันไม่ได้แพงแบบว่าเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะถ้าเทียบกับผลลัพธ์ที่ดูแลร่างกายได้
ผลลัพธ์ครับผมที่เรา ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะและจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาฝากกันค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand ทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางได้เลยค่ะวันนี้นะคะชิวนะคะและลูกค้านะคะท่านนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย